เดี๋ยวเราจะพับกล่องของเรากันนะคะซึ่งวิธีการพับกล่องตรงนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะนำไปพับกล่องได้ทุกกล่องเลยนะคะ ถ้าเราจะขึ้นแบบผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ตาม pattern ตามกล่องนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ ด้านบนตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็คลิกลงมานะคะ มันก็จะมีตรงนี้ให้เราเลือกนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกเป็นตัวนี้นะคะ element ตรงนี้เพื่อที่จะสร้างองค์ประกอบเชิงโต้ตอบนะคะคลิกไปได้เลยนะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกนะคะ แค่ส่วนตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะพับกล่องนะคะ ตรงนี้ก่อน ส่วนตรงนี้ก็เอาไว้เหมือนเดิมนะคะ เราก็เลือกที่ edge ของเราเหมือนเดิม จากนั้นเวลาที่เราจะเลือกอะไรเราก็ crop ไปนะคะ crop เฉพาะส่วนตรงนี้ก็พอนะคะ แบบนี้ก็เช็คดูนะคะว่าเราเลือกเรียบร้อยหรือยัง ตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้โดนเลือกนะคะ เรากด shift ไปก็ได้นะคะ แบบนี้ให้มันเลือกนะคะ มันก็จะเลือกตรงนี้นะคะ จุดของเรานะคะ ตามนี้ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกแค่ส่วนตรงนี้ก่อนนะคะ ด้านข้างตรงนี้ตอนนี้เราก็อยู่มุมมองของ Orthographic นะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้เป็นมุม 3D นะคะ จะได้เห็นชัดขึ้นนะคะแล้วก็ใช้เมาส์กลางของเรานะคะ คลิกแล้วก็เลื่อนนะคะ แบบนี้เราก็จะเห็นมุมมองนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาไว้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็ กด rotate นะคะ ตรงนี้นะคะ มันก็จะมีเส้นแบบนี้เกิดขึ้นมา แล้วเราก็จะใช้เส้นสีฟ้านะคะ ตรงนี้หมุนกล่องนะคะ จะเห็นว่ามัน ขยับนะคะ เหมือนกับเราพับกล่องเลยนะคะ หมุนไปแล้วเราก็ใส่ค่าตรงนี้นะคะ เป็น 90 เราจะหมุนอยู่ที่ 90 องศานะคะ กด enter ไปแบบนี้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวลองหมุนดูนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กล่องของเรา มันเหมือนกับมันโดนพับนะคะ ซึ่งเราก็จะพับกล่องด้วยวิธีการนี้นะคะ ดูนะคะ อันนี้ก็คือกล่องของเรา จากนั้นเดี๋ยวเราจะเลือกแค่ส่วนนี้นะคะ แล้วก็พับให้มันไปทางด้านขวานะคะ เหมือนเดิม แล้วก็เลือก เฉพาะส่วนนี้นะคะ จากนั้นเราก็กดชิป แล้วก็เลือกจุด เราจะเลือกแค่ส่วนตรงนี้ ตรงนี้ด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็กด rotate เหมือนเดิม แล้วเราก็หมุนไปนะคะ เหมือนกับการพับนะคะ เราใส่เป็น 90 มันจะได้พอดีกันนะคะ กด enter ไป แล้วก็เดี๋ยวลองดูนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเห็นว่ากล่องของเราเนี่ยก็กำลังที่จะประกอบแล้วนะคะ แบบนี้ จากนั้นเราก็เลือกแค่ตัวสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกแค่จุดตรงนี้ แล้วก็ กดชิปไป เราเลือกแค่แผ่นนี้นะคะ เดี๋ยวลองดูว่ามันติดแผ่นอื่นหรือเปล่านะคะ ถ้ามันติดแผ่นอื่นมันก็จะขยับด้วยนะคะ เราก็เลือกแค่ส่วนที่เราจะขยับนะคะ แบบนี้ จากนั้นเราก็หมุนไปนะคะ ใส่ 90 Enter ไปแบบนี้นะคะ มันก็จะปิดกล่อง ของเรานะคะ แบบนี้กลายเป็นกล่องที่ เรากำลังประกอบนะคะ ซึ่งถ้าเราจะทำแบบว่ากล่องเปิดกล่องลักษณะแบบไหนเนี่ย เราก็ใช้แบบนี้ได้นะคะ อย่างเช่นเราลองดูนะคะ ถ้าเราเลือกเป็นแบบมุมมองอื่นนะคะ อย่างเช่นอันนี้ เราก็จะเห็นกล่องของเรานะคะ ที่กำลังที่จะโดนประกอบนะคะ ลักษณะนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าถ้าเราประกอบกล่องอะไรนะคะ เราก็สามารถที่จะทำแบบนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราเลือกเป็น wireframe เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะประกอบด้านบนนะคะ ด้านล่างลงมานะคะ แบบพับกล่องเลย แล้วก็ปรับได้นะคะ จากนั้น เดี๋ยวเราจะเลือกแค่ส่วนตรงนี้ จุดตรงนี้นะคะ เลือกตรงนี้ปุ๊บ กดชิปนะคะ จุดตรงนี้ของเรานะคะ มันก็จะเห็นเฟซที่เราเลือกนะคะ เกิดขึ้นมา แบบนี้ จากนั้นเราก็กด rotate ไป เราก็พับมันลงมานะคะ อันนี้ก็อยู่ที่เรานะคะ จะพับแบบไหน ไว้ประมาณนี้ละกัน เอาลงมานิดนึงนะคะ แบบนี้ อันนี้ก็คือกล่องของเรานะคะ จากนั้น ตรงนี้นะคะ ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ กดชิปละกันนะคะ มันง่ายนะคะ ตรงนี้เลือกได้เลย ตรงนี้ด้วยนะคะ มันก็จะเป็นเฟซตรงนี้ที่เราเลือกนะคะ จากนั้นเราก็พับลงไปนะคะ ให้มันพอดีกันประมาณนี้อันนี้เราก็พับกล่องเรียบร้อยนะคะ ลองเปิดดูได้ มันก็จะเหมือนกับเราพับกล่องนะคะ อันนี้คือกล่องของเรา จากนั้นตรงนี้นะคะ เราก็จะปิดไปนะคะ เราก็เลือกแบบนี้ได้เลย แล้วก็กดชิป แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ จะปรับลงมานะคะ เดี๋ยวเราจะกดสัก 90 แล้วกัน แบบนี้นะคะ มันจะได้เหมือนพอดีกันนะคะ ลองเปิดดูก็ได้นะคะ ก็จะเห็นว่ามันพอดีนะคะ ปิดพอดี จากนั้นตรงนี้เราเหลือตรงนี้อยู่นะคะ เราก็ อาจจะเลือกแค่ ตรงนี้นะคะ แล้วก็พับ เลือกไป แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ พับไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นด้านล่างตรงนี้เราก็ จะปิดเหมือนเดิมนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เราเลือกเป็น wireframe ก็จุดไป อันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็หมุนไป ปึ๊บ ก็อันนี้ หมุนไป ถ้าเราไม่ถนัดเราก็หันแบบนี้ก็ได้นะคะ เราจะเห็นว่าเรา พับแบบไหนนะคะ จากนั้นเราก็ เลือกทั้งหมด สัก90 มันจะพอดีกล่องนะคะ ประมาณนี้ จากนั้นก็ ตรงนี้ ประมาณนี้นะคะ การพับกล่องของเรา เราก็จะเห็นนะคะ ว่ากล่องเรามันพับแบบนี้นะคะ มันก็กลายเป็นกล่อง เดี๋ยวลองเปิดดูนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งถ้ามันยังไม่พอดีเราก็ปรับได้นะคะ ปรับเพิ่มเติมได้ เลือกที่เอจนะคะ อย่างเช่นเราเลือกเอจ กดชิปไป ปุ๊บ แล้วเราก็ดึงลงนะคะ แบบนี้ ดึงขึ้นดึงลงได้นะคะ มันจะเหมือนกับเรา เปิดกล่องนะคะของเรา ประมาณนี้นะคะ การพับกล่องนะคะ จะเห็นว่าไม่ได้ยากเลยนะคะ มันเหมือนกับเราพับนะคะ กระดาษของเรา ซึ่งเราสามารถที่จะทำกล่องนะคะ อะไรก็ได้นะคะ กล่องผลิตภัณฑ์ของเรา จากนั้นเนี่ยเราก็ นำมานะคะ พับแบบนี้นะคะ เราจะให้มีสินค้าอยู่ด้านในก็ได้นะคะ เราก็อาจจะ ปั้นโมเดลสินค้านะคะ เข้าไปในกล่องตรงนี้ก็ได้ ทำเป็นเหมือนเปิดกล่องนะคะ เปิดกล่องปิดกล่องตรงนี้ได้นะคะ จากนั้น กล่องแต่ละด้านเนี่ยเราก็นำมาใส่กราฟิกได้นะคะแล้วเราก็สามารถที่จะถ่ายผลิตภัณฑ์หรือว่าทำแอนิเมชันต่อได้นะคะสำหรับกล่องตรงนี้ก็จะเป็นพื้นฐานนะคะให้เรารู้ว่าวิธีการพับกล่องนะคะในแนว 3D นะคะ ทำแบบไหนนะคะ เดี๋ยวใน EP ถัดไปนะคะเรามาพบกับเทคนิคอื่นกันต่อนะคะ